สวัสดีครับ ผมช่างเบลนะครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่ากล่องสแตนเลส JDM ขั้นตอนแรกเราเสียบปลั๊กครับ ให้ไฟหน้าจอมันขึ้นราคา แล้วก็มากดที่ปุ่มมันนี่ แล้วก็เลือกราคาที่ต้องการครับ ถ้าลูกค้ากดเลยก็กดปุ่มมันนี่ค้างไว้ ให้มันขึ้นศูนย์ แล้วก็เลือกจำนวนใหม่ครับ พอเลือกจำนวนเสร็จแล้วก็รอไฟมันกระพริบครับ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้ก็ขึ้นราคาอีกทีก็ใช้ได้ครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.j1993.com หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0870442233 ร้านเปิดทุกวันนะครับ